ครับอัปเดตรถวันนี้นะครับก็ จะถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็หลังจากที่เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเสร็จเรียบร้อยนะครับเหลือประกอบคอนะครับ ประกอบคอแล้วก็ประกอบตู้นะครับ แค่นั้นก็น่าจะเสร็จนะครับแล้วก็รอพ่อบอยมานะครับแต่ว่าพ่อบอยยังไม่มานะครับเดี๋ยวจะสตาร์ทรถรอนะครับ สตาร์ทรถเอาทำความสะอาดนะครับแล้วก็ จะปรับปรุงใหม่สักหน่อยนะครับก็จะเสริมเสริม คอเอ่อคอสปริงนะครับเพิ่มเพิ่มคอสปริงเข้าไปนะครับ เพิ่มคอสปริงแล้วก็ ใส่เกียวดันนะครับ ใส่เกียวดัน ตัดเกียวเพิ่มนะครับ ตัดไอ้ปากเกียวเพิ่มนะครับก็ มีหลายคนนะครับสอบถามมาครับ ว่าตัวใดตัวนวดตัวใดปากเกียวครับอ้ายว่าซั่นว่า บางคนก็ว่าน้องบางคนก็ว่าอ้ายนะครับตัวนี้เป็นคันเร่งนะครับ เป็นคันเร่งนะครับอันนี้เป็นเบาเบาสุดนะครับอันนี้ก็เป็นกระต่ายคือเร่งเต็มที่นะครับ ดึงขึ้นนะครับเท่ากับบึ้งนะครับว่าตัวเนี่ย มันจะมีตัวเผาหัวนะครับ นี่เป็นตู้นวดครับผมตู้นวดนะครับตู้นี้นะครับตู้นวดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปากเกลียวนะครับ กดปั๊บก็คือหมุนเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น เกียร์นะครับ เกียร์ slow นะครับ เกียร์ slow เกียร์ว่างนะครับเกียร์เร็วนะครับตัวนี้ตัวเร็วนะครับ ตัวเร็วเลยนะครับตัวนี้ ตัวเร็วเลยแหละนะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้ ตัวนี้ตัวเร็วนะครับตัวนี้ก็เกียร์ว่างนะครับตัวนี้เกียร์ เกียร์ slow นะครับย่ามขึ้นรถเอาเอารถขึ้นรถนี้ก็ปรับใส่เกียร์ slow ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเดินหน้าถอยหลังนะครับ เดินหน้าครับผมถอยหลังครับ นี่ครับผม ก็อันนี้ก็เป็นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับผม นะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ก็โยกโยกขึ้นลงนะครับ ซ้ายขวานะครับและนี่ก็เป็นตัวยกนวดกุ้งนะครับนวดปากนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวอัปเดตรอบหน้าอัปเดตให้ฟังใหม่นะครับครับสวัสดีครับ